สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพูดกับพบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมค่ะเพิ่มเติมก็คือวันนี้ป้าเดือนจะพามาชมวิวค่ะ วิวที่เห็นอยู่นี้ก็คือวิวในหมู่บ้านป้าเดือนเองนะคะมองไปรอบๆตอนนี้ก็จะเห็นหญ้าที่จะขึ้นเขียวไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูสปริงนะคะฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ ดูค่ะป้าเดือนจะให้ไปดูฝนก็กำลังจะตกนะคะตั้งเค้ามามืดเลยค่ะแต่แดดก็ออกค่ะ เราไม่รู้จะเอาฤดูไหนกันเลยเนาะ <laughs> นี่เลยค่ะป้าเดือนก็จะเดินตามไปนี่เลยค่ะเดินไปเล่นนะคะไปกับน้องหมาค่ะนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะนี่เลยนี่เลย น้องหมาตัวนี้เลย น้องหมาของป้าเดือนนี่เองนะคะป้าเดือนจะให้ดูนะคะต้นไม้ที่เนี่ย พอฤดูใบไม้ร่วงนะคะฤดูหนาวมาถึงใบไม้เนี่ยก็จะร่วงหมดเลยนะคะเนี่ยไม่เหลือเลยค่ะเนี่ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปหมดทุกที่ในเอประเทศในทวีปยุโรปนะคะเพราะว่าฤดูหนาวเข้ามาเนี่ยความหนาวของเขามันหนาวจัดต้นไม้ก็จะสลัดใบทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีแต่ประเภทต้นสนนะคะเพราะต้นสนเนี่ยเขาจะยังคงความเขียวของเขาอยู่ เขาจะไม่สลัดใบค่ะ ดูสิคะ ทุกที่เลยรอบตัวเลยนะคะเนี่ยป้าเดือนจะถ่ายให้ดูรอบๆเลยนะคะ หมดเลยค่ะ นี่ก็เป็นรอบๆหมู่บ้านของป้าเดือนอยู่นะป้าเดือนก็อยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ อยู่ข้างล่างลงไปนู่นเลยค่ะหลังหนึ่ง เป็นไงคะวิวสวยไหม ท้องฟ้าสีครามนะคะดำครึ้มไปด้วยเมฆฝนค่ะ วิวสวยนะมากๆเลยเนาะ อีกไม่นานนะคะต้นไม้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่สลัดใบทิ้งอยู่เนี่ย อีกไม่นานนะคะอีกแค่ประมาณสามอาทิตย์คิดว่าคือสามอาทิตย์เนี่ย เขาก็จะปริใบนะคะปริยอดปริใบออกมาเขียวไปหมดเลยค่ะ เราก็จะเห็นแต่ความเขียวไปหมดทั้งป่าไม้เลยค่ะจะไม่มีแบบมีแต่กิ่งอย่างนี้อะนะคะ เนี่ยเขาก็สลัดใบแล้วก็เหลือแต่กิ่งอย่างนี้เลยเหมือนต้นไม้ตายเนาะ <laughs> ต้นไม้ตายเหมือนต้นไม้ตายบ้านเราเลยถ้าต้นไม้ตายบ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้เนาะแต่ที่เนี่ยมันไม่ใช่เนาะมันสลัดใบเฉยๆเพราะว่าฤดูหนาวเข้ามามันหนาวจัดต้นไม้เพื่อจะเอาตัวเองรอดก็ต้องสลัดใบลงมา พอฤดูย่างเข้าฤดูร้อนขึ้นมาก็จะเริ่มผลิใบออกมาอีกนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มปริๆแล้วล่ะค่ะใบ นี่เลยค่ะ ป้าเดือนจะเดินไปเรื่อยๆนะคะไปค่ะเดินไปเรื่อยๆกับป้าเดือนเนาะเดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ หนาวไหมฮะเดินเร็วๆหนาวไหมคะ เอาเดินเร็ว นี่ก็เป็นฟืนนะคะ ฟืนที่เขาตัดเอาไว้กันทุกๆปีเนาะ เอาไว้เพื่อจะ ฝิงไฟนะ ทำไปใส่เตาผิงของทุกปีเนาะ เพื่อจะเพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันค่ะ ไปดูใกล้ๆค่ะ ป้าเดือนจะพาไปดูใกล้ๆเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้เขาตัดไว้เยอะมากเลย ใช้สิบปีก็ไม่หมดนะคะเนี่ย เยอะมากๆจริงๆเลย แต่เขาก็ตัดของเขาไว้ทุกปีทุกปีเนาะ แต่ว่าปีหนึ่งๆอ่ะเขาใช้เยอะ แต่บางคนอ่ะเขาไม่ได้ใช้น้ำมันเอ่อ เอ่อน้ำมันทำเครื่องส่งความร้อนอ่ะนะคะ บางคนเขาใช้ฟืนแทน เพราะคิดว่ามันประหยัดน้ำมันกว่า นี่เลยค่ะ อันนี้คงตัดมาใหม่เนี่ยก็ยังสดๆอยู่ ที่สดๆเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ก่อนสองสามปีเนาะ สักสามปีเอาไว้อย่างเงี้ยให้มันแห้งสนิท ถ้าเมื่อมันแห้งสนิทแล้วเหมือนอันนี้เนี่ย อันเนี้ยเนี่ยแห้งสนิทแล้วเนี่ยแบบเนี้ย พอแห้งสนิทแล้วเขาก็จะตัดออกไปเป็นท่อนๆ แล้วก็เอาไปใส่เตาเอ่อผิงนะคะ โอ้ยเหมือนสโนว์จะลงมาอีกแวบๆแวบๆเห็นไหมคะ นึกว่าสโนว์จะไปแล้วยังจะกลับมาอีก แวบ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 มาเห็นไหมคะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วแดดก็จะออกสโนว์ก็จะมา อะไรก็ไม่รู้เลย เพราะว่าเดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่ปรวนแปรนะคะ อ่าสโนว์ก็จะหมด แดดก็จะมาฝนก็จะมาค่ะในเดือนนี้เลยปรวนแปรที่สุดบางวันนะมีสามสี่ฤดูเลยนะคะ ในวันเดียวกัน เห็นไหมคะ มากเลยเยอะมากเลย มีไปทุกที่เลยนะคะ ถ้าใครมีที่ดินไว้ตรงไหนเขาก็จะไปตัดเอาไว้ในที่ดินของเขาอ่ะเก็บเก็บไว้อย่างเงี้ย ของทุกๆปีเลยค่ะ ไปค่ะเดินไปอีกค่ะเดี๋ยวป้าเดือนจะพาไปดูอีกเรื่อยๆนะคะ กองฟืนอีกเช่นเคยค่ะ ป้าเดือนจะพามาดูต้นแอปเปิลต้นนี้นะคะดูสิคะใบเขาร่วงไม่เหลือเลยเหลือแต่กิ่งก้านเห็นไหมคะ แต่พอฤดูนี้เข้ามานะคะเขาก็จะเริ่มปริปริยอดแล้วค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวป้าเดือนจะพาไปดูใกล้ๆเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เขาก็จะเริ่มปริยอดกันละ พออีกสองสามอาทิตย์ผ่านมาเท่านั้นนะคะ เขาก็จะ ออก ต้นเต็มออกต้นออก เอ้ยไม่ได้ออกต้นค่ะขอโทษค่ะขอพูดผิด เขาก็จะออกใบเต็มต้นเลยนะคะออกดอกด้วยดอกเขาสีสวยมากเลยนะคะ เขาก็จะออกดอกก่อนนะคะดอกเขาจะเต็มต้นเนี่ยสี แล้วแต่พันธุ์ของแอปเปิลนะคะบางต้นก็ออกดอกสีชมพูบางต้นก็ออกดอกสีขาวค่ะ ไปค่ะเราไปดูกันอีกค่ะ นี่เลยค่ะต้นดอกซากุระค่ะ ตอนนี้มีอยู่ต้นเดียวอยู่กลางทุ่งเลยนะคะ มีอยู่กลางทุ่งเลยค่ะ ไปค่ะเข้าไปดูใกล้ๆกัน ข้างล่างก็เป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านที่ป้าเดือนอยู่นี่แหละแต่บ้านนี้ไม่ใช่ของป้าเดือนค่ะป้าเดือนอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ดูค่ะดูดอกซากุระค่ะ โอ้ยบานเต็มต้นเลยค่ะตอนนี้ กำลังสะพรั่งเลย ป้าเดือนจะพาเข้าไปดูช่อข้างในค่ะ ว่าช่อเขา เออดอกซากุระ เขาเป็นช่อๆเลยเนาะ เห็นไหมคะ โอ้ย ที่จริงอ่ะสีเขาจะสดกว่านี้นะคะเพราะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสโนว์มันมาอีกสโนว์กลับมาอีกอะค่ะแล้วทีนี้ความหนาวมันมาเยือนแล้วสีก็เลยจางไป ที่จริงสีเขาจะเข้มกว่านี้นะคะเนี่ย ป้าเดือนจะพาไปดูใกล้ๆอีกที่นึงค่ะโคนต้นเขานี่แหละโคนต้นเขาเนี่ย เห็นไหมคะ โอ้ยสวยเชียว มีทั้งดอกตูมด้วยนะคะเนี่ย โอ้ยเต็มต้น ตรง ข้างๆก็ออกค่ะ ออกไปทั้งต้นเลย เนาะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเขาออกดอกเขาสวยมากๆเลยค่ะ เมื่อดอกซากุระบานโรยไปแล้วอ่ะนะคะต่อไปก็จะกลายเป็นดอกของผลไม้นะคะผลไม้ชนิดต่างๆอย่างเช่นลูกแพรเอยลูกเชอรี่แล้วก็ลูกแอปเปิลเนี่ยเขาก็จะบานตามมาเลยนะคะ มาถึงช่วงนั้นแล้วสวยมากๆเลยล่ะ นี่คือต้นสนค่ะ ต้นสนเนี่ยจะเขียวอยู่ตลอดปี ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าไหนๆเขาก็จะเขียวของเขาอยู่อย่างนี้เลยนะคะ จะไม่มีการสลัดใบหรือว่าเปลี่ยนสีใบอะไรทั้งนั้นเลย ไม่เหมือนต้นไม้ชนิดอื่นๆค่ะ นี่เลยค่ะ ท่อนซุงที่ไปตัดมาจากป่านะคะ เป็นต้นไม้ที่ว่าทางราชการเขาให้ตัดได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปตัดตรงไหนก็ได้ไม่ได้นะคะ ถ้าต้นไหนที่ทางราชการเขาบอกต้นนั้นต้นนี้ตัดได้เงี้ยเราถึงจะตัดมาได้นะคะ ตัดมาแล้วเขาก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็มา ตัดเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะเอาไปทำฟืนเผา อันนี้จะเป็นต้นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลอีกชนิดหนึ่งที่ดอกเขาเป็นสีขาวค่ะ อันนี้ยังบานไม่ไม่ไม่เต็มที่นะคะ ยังเพิ่งจะบานมาก แต่ดอกตูมจะเป็นดอกตูมซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเขาบานเต็มที่เนี่ยขาวเต็มต้นเลยนะคะ ดอกเขาอะ ดอกแอปเปิลค่ะ นี่ต้นแอปเปิลนะคะ โอเคค่ะ ป้าเดือนก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ หนาวมากๆเลยเย็นมือ ก็ป้าเดือนก็จะถ่ายให้ดูรอบๆไปแล้วนะคะ ก็มีอย่างแค่เท่านี้แหละค่ะ เนี่ยก็คือฤดูใบไม้หน้าหนาวมาใบไม้ก็จะร่วงหมดอย่างนี้เลยนะคะ